มาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บล่าสุดเนี่ยคือเจ็บข้อเท้าในเกมกับทีมชาติ แล้วก็เรียกว่าถูกหิ้วปีกมาเลย ซึ่งตอนนี้ตามข้อมูลจากสื่อเนี่ยเขาบอกว่ามาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยต้องพักประมาณ4 week ถึง6 week อันเนี้ยเราพูดจากข้อมูลข่าวอย่างเดียวเลยเนี่ยซึ่งบอกว่ามีอาการบาดเจ็บเนี่ยเราพูดถึงข้อมูลข่าวเนี่ยทางคุณหมอนนท์เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงทีมงานขอขึ้นรูปของข้อเท้านิดนึงครับประกอบกันนิดนึง ครับ
ครับก็เรื่องของมาร์ติน โอเดการ์ดนะครับถ้าใครได้ดูน่าจะแฟนบอลก็น่าจะเห็นคลิปกันเยอะอยู่นะก็เป็นลักษณะของข้อเท้าบิดเข้าด้านในแบบนี้นะครับลงน้ำหนักไปแล้วเหมือนพอถึงเวลาบิดเนี่ยแทนที่จะเป็นฝ่าเท้ารับน้ำหนักลงไปเนี่ยกลายเป็นตะตุ่มนอกรับน้ำหนักลงไป
ครับ ตามรูปเลย ครับ
ลักษณะนี้ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยบาดเจ็บลักษณะนี้ก็คือสามารถที่จะทำให้กระดูกหักได้ด้วยนะครับ หรือว่าเอ็นขาดได้ทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าจากที่เราตามข่าวแล้วเนี่ยไม่ได้มีข่าวเรื่องของการผ่าตัดนะครับโอเดการ์ดเนี่ยไม่ได้รับการผ่าตัดนะครับแต่ว่ามาแจ้งเฉยๆว่าน่าจะต้องพักราวๆ4 สัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยผม วิเคราะห์เอาจากเนื้อหาข่าวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของข้อเท้าพลิกหรือว่ามีเรื่องของเอ็นฉีกร่วมด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาข้อเท้าพลิกลักษณะนี้นะครับผมถ้าไม่ได้มีกระดูกหักเนี่ย ก็มันจะแบ่งจะเป็น3เกรดก็คือ3ระดับทางการแพทย์นะครับ
ครับ
ก็1 2 3 4เลยง่ายๆนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ เส้นเอ็นที่เราบอกว่าฉีกนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเอ็นที่ในรูปชี้นะครับผมก็จะเป็นเอ็นที่อยู่ด้านข้างของข้อเท้า
ที่เป็นจุดสีแดงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับผมก็เอ็นด้านทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ด้านหน้าด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นส่วนที่ขาดได้ค่อนข้างบ่อยโอเคเดี๋ยวไปรูปต่อไปนะครับ จริงๆเกรดเนี่ยมันก็จะแบ่งตามนี้นะครับผมแต่ว่า พอเราประเมินคนไข้ที่ยังปกติเราจะเห็นเอ็นชัดๆเนี่ยเราก็ต้องส่งไปอัลตราซาวด์หรือส่งไปทำ MRI สแกนแต่ว่าเราสามารถประเมินคร่าวๆจากลักษณะอาการหรือประเมินที่สนามได้เนาะเช่นคนไข้หรือว่านักกีฬาเนี่ยถ้าบาดเจ็บขึ้นมาเกรด1เนี่ยเขาจะพอลงน้ำหนักได้เดินใกล้เคียงปกติเลยแต่ว่าจะกดเจ็บตรงจุดที่เป็นบริเวณเส้นเอ็นที่เราชี้ให้ดูนะครับหรือถ้าเป็นเกรด2เนี่ยเดินได้แต่เริ่มกระเพกแล้วนักกีฬาลง
ครับ อันนี้คือที่เขียนว่าเกรด2 เกรด 1คือ
ใช่ครับ
นิดๆหน่อยๆ
เดินได้แหละแต่เจ็บตรงบริเวณที่เรากดมีบวมๆนิดหน่อย
ซึ่งส่วนมากจะเป็นแบบคนแบบเดินทั่วไปแล้วสะดุดล้มอะไรก็ว่าไป
มันก็อาจจะแบบขาดไม่เยอะนะฮะ
ครับ
ส่วนเกรด2นี่เริ่มขาดแล้วคนไข้ก็จะหรือนักกีฬาเนี่ยจะเดินลงน้ำหนักก็จะรู้สึกแบบไม่
แปลบแปลบแปลบไปหมด
เขา ก็จะกระเพกถ้ากระเพกนี่ก็เราถือเป็นเกรด2เกรด3นี่คือฉีกขาดเกือบหมดนะ ในรูปก็อาจจะไม่ได้ขาดห่างจากกันขนาดนั้นแต่ว่าก็คือฉีกตลอดแนวของเส้นเอ็นอันนี้คือลงน้ำหนักไม่ได้เลยเจ็บปวดมากแล้วก็จะบวมค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการเอ็นเอาพูดถึงเส้นเอ็นก่อนนะคุณหมอเส้นเอ็นเนี่ยวันนี้
ครับผม
ถ้าเกิดมองจากข่าวล้วนๆเนี่ยค่อนข้างจากในมุมของทีมคนเป็นหมอและในมุมของเราที่เราถูกถ้าเกิดว่าโอเดการ์ดเจ็บเส้นเอ็นแน่นอน
ครับ
เจ็บเส้นเอ็นชัวร์ๆละ
พอไม่ได้มีเรื่องของการผ่าตัดแล้วถ้าเกิดต้องผ่าตัดกระดูกมันน่าจะพักนานกว่านั้น ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือเส้นเอ็นนั่นเนี่ยแหละ
คิดว่าใช่
คำถามต่อไปเลยครับคือเส้นเอ็นเนี่ยผมก็เพิ่งรู้จากคุณหมอนนท์นะบอกก่อนครั้งก่อนที่เคยคุยกับหมอนนท์เรื่อง ACL เนี่ยเดี๋ยวมาคุย ACL วันนี้ด้วย
ครับผมครับผม ได้ครับ
เราอยากรู้มากเลยว่า เส้นเอ็นเนี่ยจริงไหมหมอที่ว่าถ้าไม่รักษาเพราะมีคนจะมีเราวันนี้เราทิ้งคำถามเรื่องนี้ไว้ในกลุ่ม LINE Arsenal in Thailand แล้วด้วย บอกไอพี่เอ็นมันต่อได้นะเหมือนเราดูคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นเลยเด็กๆอ่ะมันมีความเชื่อแบบนี้เนอะวะ
ครับ
แล้วว่าเอ็นบางเอ็นต่อได้บางเอ็นต่อไม่ได้จริงไหมครับ ต่อได้ที่แบบต่อด้วยเองธรรมชาติเองอ่ะ
คือปกติแล้วมันเหมือนเวลาเรามีแผลครับ
ครับ
ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยแผลมันติดกันเองได้ เหมือนกันกระดูกถ้ากระดูกหักปล่อยทิ้งไว้กระดูกติดกันเองได้เหมือนกันเลยครับเส้นเอ็นเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยมันสามารถที่จะติดกันเองได้แต่ว่ามันติดแล้วมันพอใช้งานได้ไหมเนี่ยสมมติในกรณีของ ACL อย่างเงี้ยครับถ้ามันขาดถามว่าทำไมต้องผ่าเกือบทั้งหมดเพราะว่าเวลามันขาดแล้วเนี่ยมันเสียความตึงไปเอ็นมันอาจจะติดกันได้หรือบางทีมันก็ไม่ติดเพราะส่วนใหญ่มันอยู่ในข้อมันจะติดกันยากแต่ต่อให้มันติดกันได้มันสูญเสียความตึงไปโอเคมันก็ใช้งานไม่ได้ต้องผ่าตัด
แล้วอย่างกรณีของเออเดการ์ดเนี่ยครับถ้าเกิดกรณีเส้นเอ็นแบบข้อเท้าอย่างเงี้ยมันต้องถ้าแบบไม่ได้ผ่าตัดอย่างเงี้ยจะรักษายังไงครับ
ก็กรณีข้อเท้าพลิกเรากลับมาที่โอเดการ์ดก่อน
ครับ
ประเมินว่าน่าจะเป็นเกรด3เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากข่าวเนี่ยบอก 4-6 สัปดาห์
ครับ
ถ้าเป็นเกรด1หรือเกรด2เนี่ย มันจะพักน้อยกว่านั้นเราก็จะให้อาจจะไม่ต้องใส่เฝือกหรือจะใส่เป็นตัวเป็นเฝือกที่เดินได้มันจะเป็นแบบตัว air cast ที่แบบใส่แล้วเหมือนแบบว่าเป็นบูทใหญ่ๆแล้วให้เดินใช่ใช่ใช่ให้เดินอันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ
เป็นแท่งๆขึ้นมา
ใส่บูทอย่างเงี้ยประมาณ7วันแล้วก็ประมาณไม่เกิน2อาทิตย์ก็สามารถที่จะกลับไปใช้งานได้แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเกรด3เนี่ยอย่างที่เห็นในรูปในโอเดการ์ดลงน้ำหนักไม่ค่อยได้ครับต้องหิ้วปีกเข้าออกมา ก็น่าจะเป็นเกรด3เกรด3กรณีนี้เนี่ยเราแนะนำให้ใส่เฝือกประมาณ2อาทิตย์10-14วันใช่
แล้วใส่เฝือกเนี่ยก็คืออันนี้ผมพูดแบบคนไม่มีความรู้นะผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็ไม่มีความรู้เรื่องกัน
ครับผม
เอ็นมันก็จะเชื่อมกันเอง
ครับ เชื่อมได้ครับเชื่อมได้ครับ
ถูกไหมครับมันเชื่อมกันไปเองเลยคือแค่ว่าอย่าไปใช้งานมันนะว่างั้นเถอะ
เชื่อมได้ครับเชื่อมได้ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจากโจทย์จากคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมาคือเส้นเอ็นบางชนิดมันก็สามารถเชื่อมกันได้บาง
มันสามารถติดกันเองได้ใช่
มันโอเคเส้นเอ็นเกือบหลายๆชนิดในร่างกายมันเชื่อมกันได้แหละแต่มันก็จะแต่ถ้าเกิดคุณแต่มันก็จะมีก็คือธรรมชาติอะความเรียบเนียนความสมดุลเนี่ยมันก็จะไม่เป๊ะว่างั้นเถอะอาจจะมีปัญหาเรื่องของเชื่อมแล้วมันหย่อนยานเชื่อมแล้วมันไม่ตรงจากจุดเดิมที่เคยขาดแต่มันเชื่อมกันได้นะแต่ว่าถ้าเรียกว่าถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาทั่วไปถ้าผ่าตัดมันก็จะได้สมบูรณ์กว่า
ครับ ครับ ใช่ ครับ
แบบนั้นผมเข้าใจถูกมั้งไหม
อันนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดของเรื่องข้อเท้าพลิกนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติบวมเยอะโอเคเรามีฉีกเราไม่ได้จำเป็นต้อง
ครับ
MRI ทุกเคสแต่ก็อันนี้แล้วแต่หมอของแต่ละทีมถ้ายิ่งถ้าเป็นนักกีฬาเราไม่แน่ใจว่าเขา MRI ไปหรือยังในกรณีอเมริกาเนี่ยอาจจะ MRI ไปแล้วเราจะเห็นว่าฉีกไม่หมดอะไรเงี้ยเขาใส่เฝือกไว้เพื่อคาดหวังให้เอ็นมันติด หลังจากนั้นเนี่ยพอถอดเฝือกเสร็จก็จะให้เริ่มลงน้ำหนักเขาเลยบอกไปว่าระยะเวลาประมาณ 4-6 สัปดาห์เพราะว่าถอดเฝือกเสร็จแล้วก็ต้องมีการเริ่มเรื่องของการบำบัดหลังจากใส่เฝือกอีกนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณใส่เฝือก2อาทิตย์ก็อยู่ที่ประมาณ 4-6 สัปดาห์ก็คิดว่าใกล้เคียงกับข่าวที่เกิดขึ้น
คำอย่างนี้ครับถามต่อเลยครับคำว่า 4-6 สัปดาห์ในที่นี้สมมติเราว่า6สัปดาห์ไปเลยนะคุณหมอ6สัปดาห์ไปเลย6สัปดาห์ก็ประมาณสักเดือนครึ่ง
อือฮึ
ตามข่าวข้อมูลตามข่าวเนี่ยสมมติคุณหมอบอกว่าคุณบอยต้องพัก6สัปดาห์
ใช่
6สัปดาห์นี้คือรวม recovery หรือยังหรือว่าคือรักษาแค่6สัปดาห์แล้วไปบวก recovery
จริงๆก็แล้วแต่สไตล์ที่หมอแนะนำนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเราพูดออกสื่อหรือพูดทั่วไปก็ต้องเข้าใจนะว่า6สัปดาห์หรือว่าเวลาทั้งหมดนี่คือกลับไปใช้ชีวิตปกติ
นั่นหมายความว่าถ้าพูดถึงนักกีฬาตามหลักการแล้วเนี่ยสมมติพัก6สัปดาห์โอเดการ์ดพัก6สัปดาห์เนี่ยมันคือควรจะจบที่6สัปดาห์ปุ๊บคุณพร้อมที่จะเป็น
แล้ว ก็คือเล่น เล่น
available ในการ select ผู้เล่นลงไปแล้ว
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้ากับโอเดการ์ดถ้าว่าตามข่าวเลยหาย6 week ก็คือโดนไปโอ้ยเดือนกว่า
ใช่ครับ ประมาณนั้นแต่ว่าตัวเลขเนี่ยก็ต้องบอกทางการแพทย์มันไม่มีอะไร100%ตัวเลขนี่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่ามันจะหายทันหรือเปล่ามีอาการอย่างอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่าแต่ว่าตัวเลขนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากที่เขามีวิจัยเจ็บลักษณะนี้รักษาประมาณนี้ตัวเลขมันก็จะนิ่งอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ครับ
แบบนี้ถ้ากับว่าก็คือจะเป็นลักษณะการที่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายด้วย
ด้วยครับถูกต้องปัจจัยหลายอย่าง
ปัจจัยยังไงบ้างครับคุณหมอที่มันจะช้าหรือเร็วอ่ะผมถามหน่อย
ก็ เรื่องของความแข็งแรงเรื่องของอายุอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยอยู่ในวัยที่อายุกำลังแข็งแรงแล้วก็
อ่ะอย่างโอเดการ์ดเนี่ย25 26นะครับ
ใช่มันก็จะติดอยู่ที่ประมาณนี้แหละที่มันไม่น่าจะมีโรคซับซ้อนถ้าเกิดบางคนถ้าเราไม่ได้พูดถึงนักกีฬาบางคนมีเรื่องของโรคเบาหวานมีเรื่องของ โรคที่มันทำให้ หรือว่าอายุเยอะก็ตามเนี่ยโอกาสที่มันจะหายเร็วความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นตัวแปรทำให้แล้วเวลามันนานขึ้น
อ๋อมันถึงมีคำพูดที่ว่าแก่แล้วอะไหล่มันไม่ค่อยมีแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ aging นี่น่ากลัวมากใช่
ใช่ไหมใช่ไหม ผมในวัย40กว่าๆเนี่ยอะไหล่มันเริ่มแบบมันเริ่มตกรุ่นแล้วนะ
ใช่ครับ ไม่เหมือนเดิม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 แน่นอน
ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมถ้าเกิดอย่างรุ่นน้องเนี่ยน้องช่างภาพเนี่ย20ต้นๆขาหักไอ้ผม40กว่าขาหักไอ้นี่จะต้องหายเร็วกว่าผมตามหลักการเพราะว่ายังวัยหนุ่มอยู่
ก็จะหายเร็วกว่า ก็ ถ้าเกิดอายุ40อะไรยังไม่ต่างกันมากแต่ถ้าเกิดมันมากกว่านั้นในเรื่องกระดูกมันจะมีปัญหา
50 60ว่าไป
ใช่ใช่มีปัญหานั่นก็เป็นเหตุผลที่นักกีฬาอาชีพมันมีจุดพีคอยู่ไม่เกินประมาณ35
ความ
36นะครับก็จะเป็นประมาณนี้
โอ
ยกเว้นคิง้คาซูไว้คนหนึ่งก็อาจจะน้อยคนที่จะ
ที่จะ
ทำได้ขนาดนั้นใช่
รักษามาตรฐานร่างกายด้วยขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันไม่เหมือนเดิมยิ่งกลายเป็นนักกีฬาอาชีพใน intensity สูงเราซ้อมหนักเราเล่นกีฬาหนักๆทุกวันโดนปะทะทุกวันเนี่ย อายุการใช้งานมันก็ยากก็น้อยคนที่จะทำได้อย่างคิงคาซูหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยผมก็มองว่าดูแลร่างกายค่อนข้างดีครับ
โอเค